สามสองโอเคครับขอบคุณครับอ่ะเราลองร่างของมนมงคลแก้วกันดีกว่าให้น้องไปแล้วสวัสดีครับมงคลแก้ว
สวัสดีครับผมมงแก้วครับ ครับ
ไฟต์นี้ได้ข่าวไปเก็บตัวไปซ้อมที่ทีบีเอ็ม
ครับผม
ยังไงบ้างวันนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเกินเยอะเลย
ก็น้ำหนักสบายครับ
อืมก็
ยังไม่ได้ลด
เราก็ทำมาเพื่อเราไม่ได้ทำอะไรมาเยอะใช่ไหม
ครับผม
คือตั้งตั้งใจปล่อยมาเกินแบบนี้ไหม
ครับใช่ครับ
ก็กะมาทำหน้าหน้าตาช่างสบายสบายอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เยอะเหมือนกันนะสามปอนด์ครึ่งอ่ะ
ก็เคยทำเยอะกว่านี้ครับ
อ๋
อ่า
หน้าหน้าตาช่าง
อ
ครับผม
อืม
ครับ
ยังไงบ้างอ่ะฝนพันล้าน เคยเจอกันไหม
ก็ไม่เคยครับ
เห็นไหมมวยสไตล์การชกก็เป็นยังไง
ก็พี่เขามวยฝีมือครับ
อืม ก็เนี่ยรุ่นพี่เราเยอะแหละเราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับ
อ่าเขาสามสิบก็สามปี
ของเราฝีมือดูว่าดูว่าช้ากว่าเขากิ๊กหนึ่งไหมหรือว่าไง
ก็ ก็น่าจะช้านะครับ แต่ก็มีวงในครับ
คือมีทีเด็ดไปสู้
อืม
ครับมีที่จะไปสู้
หลักๆเลยที่เราวางเกมวางแผนมาสู้กับฝนพันล้านครับ
ก็ต้นๆก็ดูฝีมือครับ
อืม
ครับครับยังไงก็ถ้าสู้ไม่ได้ก็วงในครับ เดินเบียด
อืมอืม
ครับผม อ่ะ วันนี้ฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ก็ฝาก FC มนแก้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
สามสี่อ่ะ เดี๋ยวให้น้อง
สามสามปอนด์จุดห้าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับผมให้น้องลดน้ำหนักครับผมครับ
ครับผม ครับผมให้น้องไปลดน้ำหนักครับผมเดี๋ยวมาฟัง
ครับลดน้ำหนักได้เลย
คู่ต่อสู้ของเราครับ
ครับ
ครับ
ครับฝนพันล้าน
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับน้ำ
ยังไง
ครับก็
เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
สอบเมื่อเช้าเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์ปอนด์หนึ่งไม่ไม่น่ามีปัญหา
อ๋อ
ไม่มีครับ
ครับผม
ผู้ชกเราทราบแล้วนะว่าเกินสามปอนด์ครึ่ง
ครับผมทราบแล้วครับ
ตรงนี้ไหมที่ที่เป็นจุดอ่อนของเขาเลยที่ทำให้คิดว่ามีผลมีผลกับเกมการชกคืนนี้ไหมสามปอนด์ครึ่งของเขา
ว่าไม่มีครับเพราะว่าเขาก็มาปล่อยมาเกินหน้าแต่ช่างเยอะประจำอยู่แล้ว
น่าจะเป็นคือเป็นเป็นชีวิตประจำวันของเขาแล้ว
ใช่ครับก็เขาน้ำหนักเขาไปปล่อยเขาประมาณนี้ครับ
อืม วันนี้พีเคส่งประกวดหลายคนเลยนะ
ก็สี่คนห้าคนครับ
อืม
ห้าคน
ครับ
แล้วเราวางเกมวางแผนอะไรไปสู้กับทางด้านมงคลแก้วครับ
ครับก็ตามเกมเราครับ เราตามสไตล์เราเรามวยฝีมือน้องเขาก็ฝีมือแต่ว่า
อืม
น้องก็จะจุกจิกเยอะกว่าเราหน่อยครับ
อืม รูปร่างที่ชกดูเราลอยเขานิดนึงนะ
ครับผมเอ่อรูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียง
ครับผม
หลักๆเลยที่เราที่เรากังวลกดดันอาวุธของมงคลแก้วครับ
มันมีลูกจุกจิกเนี่ยครับ
อืมลูกจุกจิก
เพราะบางทีเราด้วยด้วยอายุมวยเราก็เยอะกว่าเขาเราอาจจะช้ากว่าเขาหน่อยครับ
อืม
ครับผม
แล้วอายุเยอะกว่าเขาสามสี่ปีเลยนะ
ครับผม
คิดว่าจะมีปัญหาไหมครับสภาพร่างกาย
ไม่มีครับเพราะว่าซ้อมมาเต็มที่ครับ
แล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
เอ่อชุกที่อยุธยาครับต่อยครับ
ช่อฟ้าอืม
ช่อฟ้าครับผม
หยุดนานเหมือนกันนะ
ครับก็กลับมาห้ายกห้ายกไฟต์แรกครับ
อืม คิดว่าหยุดนานๆแบบนี้แล้วก็อายุมากๆแบบนี้มีปัญหาไหม
ถ้าไม่ได้ชกประจำประจำก็มีครับ แต่นี่เราซ้อมแล้วก็ได้ชกตลอด
คือว่าเราทำร่างกายอยู่ตลอดอยู่ค่ายบีเคตลอดไม่ได้ไปไหน
ครับผม ใช่ครับ
มั่นใจว่าบุกมาที่พะเยานี่นำชัยชนะกลับไปได้
ได้ครับผมก็
หนึ่งในห้าของพีเคต้องมีเรา
ต้องมีครับเต็มที่ครับ
อือฮึ น้ำหนักปล่อยกิโลครับ
ออกไปปล่อยก็หกสิบหกสิบเจ็ดครับ
หกเจ็ดเจ็ดก็เยอะดูเยอะกว่าเขานะ
ครับผม
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราหนะครับผลพลาน
ครับก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนพลานด้วยครับ แล้วก็ทีมงานพีเคทุกคนนะครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ ครับผมขอให้โชคดีครับ
โอเคครับ
ครับ
ผมครับ
ครับผมครับ
ผมผมครับ
ครับ